สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเดินหน้าประเทศไทยกับผมบัญชาชุมชัยเวชเดินหน้าส่วนต่อรถไฟฟ้าสายสีม่วงและสายสีน้ำเงินนะครับในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยผู้โดยสารที่ใช้รถไฟฟ้าโดยเฉพาะยิ่งจากสายสีม่วงบางใหญ่จะไปทำงานในใจกลางเมืองถึงหัวลำโพงเนี่ยเมื่อมาถึงสถานีรถไฟเตาปูนก็ต้องลงมาแล้วต่อรถขสมกเพื่อที่จะมาถึงสถานีบางซื่อฝนตกฟ้าร้องรถติดก็เสียเวลาพอสมควรแต่นับจากวันที่สิบสิงหาคมเป็นต้นไปการเชื่อมต่อนั้นสมบูรณ์แบบแล้วครับเพราะฉะนั้นใครที่อยู่บางใหญ่จะไปทำงานที่หัวลำโพงเข้ามาถึงที่เตาปูนปั๊บเนี่ยนะครับไม่จำเป็นต้องลงมานอกตัวสถานีเลยเพียงแต่เปลี่ยนชานชาลาจากชั้นสี่สู่ชั้นสามแล้วก็นั่งตัวขบวนรถมาถึงที่บางซื่อเท่านั้นเองครับและเช่นเดียวกันบัตรในมือของผมเนี่ยถือว่าเป็นบัตรรุ่นใหม่แล้วนะฮะขวามือนี้ออกโดยรถไฟฟ้าสายสีม่วงซ้ายมือออกโดยรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินไม่ว่าจะเป็นแบบไหนก็ใช้ตลอดเส้นทางได้แต่ย้ำสำหรับคนที่มีบัตรในรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินแบบเดิมต้องรีบมาเปลี่ยนนะครับเพราะวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมสัมผัสกับจุดเชื่อมต่อที่อำนวยความสะดวกสบายนับจากนี้เป็นต้นไปสำหรับคนกรุงตามผมมาครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับผมลงมาตรงบริเวณชานชาลาด้านล่างสุดของสถานีรถไฟฟ้าบางซื่อนั่นเองนะครับและพบกับท่านประธานรฟมพลเอกดรยอดยุทธบุญญาธิการครับสวัสดีครับท่านประธานรฟมครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณบัญชายินดีครับยินดีต้อนรับครับ
โอ้ วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติท่านประธานจะพาผมนั่งรถไฟฟ้าส่วนเชื่อมต่อระหว่างบางซื่อกับเตาปูน
ครับ
ครับเป็นยังไงบ้างครับถึงจุดนี้แล้วครับ
ครับวันนี้ก็นับว่าเราดำเนินการได้ตามแผนงานนะคือขณะนี้เป็นการเปิดทดสอบการเดินรถนะฮะ
ครับ
ก็วันนี้โชคดีเป็นวันแรกที่คุณบัญชาให้เกียรติมาทดลองเดินรถกับเราวันแรก
ครับ
เราจะเดินจากสถานีบางซื่อไปที่เตาปูน
ฮ่าฮะ
โดยที่ไม่ต้องไปขึ้นรถเมล์แล้วนะครับต่อไปก็เชื่อมต่อได้เลยครับ
โอ้โห ครับเอาละครับผมจะพาท่านผู้ชมพร้อมกับท่านประธานรฟมเข้าไปในขบวนรถและดูว่าเชื่อมต่อกันยังไงจากบางซื่อไปถึงเตาปูนนะครับเชิญครับท่านครับ
ครับ ครับยินดีครับ
ครับตามผมมาครับ ลมเย็น สบาย <laughs> ครับขอบคุณครับ เอาละครับมานั่งในตัวขบวนรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ช่วงที่เชื่อมต่อกันระหว่างบางซื่อไปเตาปูนเนี่ยรถยังอยู่ใต้ดินใช่ไหมครับ
ครับคือสายสีน้ำเงินเนี่ยที่วิ่งมาจากหัวลำโพง
ครับ
มาถึงบางซื่อเนี่ยเป็นการเอ่อเป็นขบวนรถที่อยู่ใต้ดินทั้งหมดนะครับ
ครับอืม
แล้วก็จากบางซื่อไปเตาปูนเนี่ยจะเริ่มไต่ระดับขึ้นไปอยู่บนดิน
อืม อ๋อ
เพราะนั้นจุดเชื่อมต่อระหว่างสีน้ำเงินที่บางซื่อ
ครับ
กับสีม่วงที่เตาปูนเนี่ยจะเป็นการเปลี่ยน
อ่าฮะ อืม
ระดับจากรถไฟฟ้าที่อยู่ใต้ดิน
ครับ
ขึ้นไปอยู่บนดินนะครับเดี๋ยวเวลาวิ่งไปเราจะเห็นว่าจะเริ่มไต่ระดับขึ้นไป
อ๋อ ฮะ ครับ
นะครับระยะทางนี้ก็ประมาณสักหนึ่งกิโลเมตร เศษๆนะครับจึงจึงไปถึงสถานีเตาปูนครับ
อ๋อ ครับเพราะฉะนั้นผู้โดยสารที่ขึ้นจากหัวลำโพงนั่งใต้ดินมาเรื่อยๆเนี่ยจนกระทั่งมาถึงบางซื่อเนี่ยก็จะเริ่มรู้สึกเลยว่าพ้นจากนี้ปั๊บรถจะยกระดับขึ้นไป
ครับจริงๆก็ผู้โดยสารก็ไม่ไม่เข้าแต่ว่าถ้าเรามองไปข้างนอกจะเห็น
นะฮะ เพราะไม่รู้สึกเลยนะ อ่าฮะ
ทิวทัศน์ว่ารถเนี่ยไต่ระดับขึ้นไปจาก
อ่าฮะ อืม
ในอุโมงค์ขึ้นไปอยู่บนดินนะ
ครับ อื
ก็จะเริ่มสว่างไสวสำหรับภายนอกนะครับ
ม ครับนะ
อันนี้ก็ก็นับว่าจะสะดวกขึ้นเพราะว่าเราใช้เวลาเดินทางจากบางซื่อไปเตาปูนก็ประมาณสักไม่ถึงสองนาทีนะครับนาทีครับประมาณนาทีเศษๆนะ
อืม อ่าฮะ ไม่ถึงสองนาทีเลย โอ้หายใจแป๊บเดียวที่นี้ก็ถึงเลยนะฮะ
ครับก็จะสะดวกขึ้น
ครับ ตอนนี้ขบวนรถออกแล้วนะครับรถออกจากสถานีบางซื่อ
ครับ
นะครับซึ่งตอนนี้เรายังอยู่ใต้ดินอยู่นะครับ
เราอยู่ใต้ดินครับ
ครับเดี๋ยวสักพักเราจะเริ่มรู้สึกว่ารถยกระดับขึ้นแล้ว
ขึ้นขึ้นไปอยู่บนดินครับ
นะฮะ ไปอยู่บนดินแล้วนะครับ
ก็เดิมทีเดียวเนี่ย
ฮะ
พอผู้โดยสารมาที่นี่จะต้องเปลี่ยนนะเป็นนั่งรถบัสเพื่อไปส่งที่เตาปูนนะเพราะนั้นต่อไปนี้ก็จะสะดวกแล้วไม่ต้องไม่ต้องเปลี่ยน
ครับ ใช่ ครับ ครับ อื มอ่าฮะ
ก็นั่งรถไปต่อที่เตาปูนได้เลยก็
ครับ
นับว่าประหยัดเวลาแล้วก็ได้รับความสะดวกคิดว่าผู้โดยสารก็คงจะให้ความสนใจมากขึ้นนะครับ
อืม ครับ อืม ครับฮะจากเดิมถ้าหากว่าใช้วิธีเดิมก็อาจจะต้องเสียเวลารถติด ยี่สิบ นาทีถึง สามสิบนาที
ครับประมาณนั้นถ้าช่วงเช้าช่วงเย็นก็อาจจะถึงครึ่งชั่วโมงนะครับ
นะฮะ ฮะ อ๋อ
ต่อไปก็ใช้เวลาแค่สองนาทีไม่ไม่มีการติด
สองนาทีเท่านั้นเอง
จราจรอีกแล้ว
<laughs> ครับฮะส่วนต่อขยายตรงนี้หรือว่าส่วนเชื่อมตรงนี้ถือว่าเป็นการตอบโจทย์การเดินทางที่ครบสมบูรณ์แบบแล้วใช่ไหมครับ
ครับ ครับก็จะเป็นการเดินรถอย่างต่อเนื่องนะไม่ต้องเปลี่ยนขบวนรถ
อืมอืม อืม
ผมผมขอเรียนคุณวิชาอย่างนี้นะปกติเนี่ยโดยลักษณะของการเดินรถเนี่ยถ้าเราเปลี่ยน
ครับ ครับ
เปลี่ยนสีนะมันมุดจากสีม่วง
เป็นสี ฮะ
มาสีน้ำเงินเนี่ยก็จะต้องเปลี่ยนขบวน
ครับ อ๋อ
แต่ว่าการเปลี่ยนขบวนนั้นเราจะเปลี่ยนนั่งสถานี
ครับ
ไม่ต้องออกจากระบบคือผู้โดยสารสามารถอยู่ในระบบแล้วก็เดินต่อเนื่องเดินทางต่อเนื่องได้เลย
อ่าฮะ ครับ อ๋อฮะ
นะครับแต่ว่า จะต้องเปลี่ยนขบวนรถเพราะว่าเป็นคนคนละสาย
อ่าฮะ คนละสาย
คืออันนี้เป็นสายสีน้ำเงินนะสีน้ำเงินเนี่ยมันจะเป็นวงกลม
อ่าฮะ ครับ
จาก บางซื่อเนี่ยจะไปที่ท่าพระ
อ่าฮะ
จากท่าพระไปบางแคบางแคเนี่ยไปหัวลำโพงจะเป็นวงกลมชั้นใน
อ่าฮะ อ่าฮะ เป็นวงกลมใหญ่ชั้นในอ๋อ
นะครับ
ครับฮะ
ซึ่งซึ่งถ้าตามแผนงานนี้เนี่ย เมื่อสายสีน้ำเงินส่วนต่อขยายเนี่ยเสร็จเนี่ย
ครับ อืม
การเดินรถในนี้จะเป็นการเดินรถต่อเนื่องเป็นวงกลม
อืม
นะครับซึ่งช่วงนั้นผมคิดว่าจะแก้ปัญหาจราจรสำหรับผู้โดยสารที่มาจากฝั่งธนมากรุงเทพหรือฝั่งกรุงเทพไป
อ่า ครับ อ่า
ไปทางธนบุรีนะจะเห็นว่าตอนนี้เราเริ่ม
ครับ อ๋อ
พ้นจากอุโมงค์ใช่ไหม
โอ้สว่างเลยฮ่าฮ่า
จะเริ่มออกมานอกอุโมงค์เพราะนั้นก็จะเริ่ม
ครับ อืม
เริ่ม
สว่างแล้ว
มีแสงสว่างแล้วก็จะเริ่มไต่ระดับขึ้นไปที่เตาปูนครับ
ครับ ครับอีกไม่กี่เสี้ยวอึดใจก็จะถึงสถานีเตาปูนข้างหน้าแล้ว
ครับครับ
นะครับตอนนี้เรายกระดับขึ้นมาแล้วนะฮะ
ปกติการไต่ระดับเนี่ยมันจะไม่กระทบเพราะเรานั่งเนี่ยก็จะนิ่มเหมือนเดิมนะไม่ว่ารถจะไต่ระดับเพราะว่า
อืม อ่า ถูกครับ
ด้วยการออกแบบของของตัวรถเนี่ยความนิ่มในระหว่างที่อยู่ตัวรถเนี่ยก็จะมีมาตรฐานอยู่นะไม่รู้สึกโคลงหรือว่าไม่รู้สึกว่า
ครับ อืมอืม ฮ่าฮะ ครับ อืม
รถเนี่ยมันยกระดับขึ้น
อ๋อครับ ทั้งประหยัดเวลาร่วมครึ่งชั่วโมงเหลือเพียงแค่อาจจะแค่ไม่ถึงหนึ่งนาทีด้วยซ้ำ
ประมาณสองนาทีประมาณนั้นครับ
นะฮะ ระยะทางเพียงแค่หนึ่งกิโลเมตรเศษๆ
ครับหนึ่งกิโลหนึ่งจุดสองกิโลเมตรครับ
นะครับ หนึ่งจุดสองกิโลเมตรอ่าเรากำลังเข้าเทียบท่าชานชาลาของสถานีเตาปูนนะฮะ
ครับ ครับข้างหน้าก็จะเป็นสถานีเตาปูนซึ่งเป็นจุดเชื่อมต่อระหว่าง
โอ้
สายสีน้ำเงินกับสายสีม่วงนะเพราะนั้นสีม่วงผมก็คาดการณ์ว่าต่อไปคนก็จะขึ้นมากขึ้นนะครับ
อ่า ครับ อ่า เยอะขึ้นนะฮะอ่า
น่าจะสะดวกมากขึ้นครับ
ครับแหมรถนิ่มมากเลยนะฮะแล้วเราเรากำลังเข้าสู่ตรงบริเวณชานชาลาซึ่งอยู่บนชั้นที่สาม
ชั้นที่ ชั้นที่สามครับ
นะฮะ ของสถานีเตาปูน
คือสายสีม่วงเนี่ยจะอยู่ชานชาลาในระดับเลเวลสามระดับสามของสถานีเตาปูน
ครับ อ่าฮะ ครับ
ส่วนสายสีม่วงจะอยู่ระดับสี่นะครับเป็นเป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างสีน้ำเงิน
ระดับสี่นะฮะ อ่า ครับ
กับสีม่วงครับ
อืมอ่า
ตอนนี้เราก็มาถึงที่เตาปูนนะครับ
เตาปูนเรียบร้อยแล้ว
ก็เดี๋ยวลองเดินไปดูบรรยากาศข้างนอกของสถานีเตาปูนซึ่งก็
ใช่ครับ อ่า
คิดว่ามีสิ่งอำนวยความสะดวกครบถ้วนไม่ว่าจะเป็นลิฟต์บันไดเลื่อนสำหรับบริการพี่น้องประชาชน
อืม อ่า อืม ครับ ครับ
ครับ
นิ่มมากๆเลยนะฮะเอาละครับขบวนรถจอดสนิทแล้วเราไปชมข้างนอกกันนะครับเชิญครับท่านครับเชิญครับ
เชิญครับเชิญครับ
และในที่สุดนะครับเราก็มาถึงบริเวณชั้นสาม
ครับอันนี้เป็นชั้นสามของสถานีเตาปูนนะแต่เมื่อกี้เรานั่งรถจากในเมืองมานะครับ
นะครับ ครับอ่า อ่า ใช่
มาจากหัวลำโพงมาจากสีลม
อ่า ครับอืม
มาถึงบางซื่อนะก็เป็นรถใต้ดินขณะนี้เรามาอยู่สถานีเตาปูนซึ่งเป็นรถบนดินนะฮะ
อ่า อืม ครับ
ก็สามารถที่จะเชื่อมต่อไปยังบางไผ่
อืม อ่าฮะ
นะก็จะออกนอกเมืองไปได้ครับ
ครับนิดนึงนะครับเราจะเห็นว่าบริเวณของชานชาลาเนี่ยมีการติดตั้งอุปกรณ์รักษาความปลอดภัย
ครับก็จะเห็นว่าของเรานี่มีกระจกกั้นนะ
หลายอย่าง อ่า อ่า
ด้านเรื่องความปลอดภัย
ครับ
เป็นมาตรฐานสากลอยู่แล้ว
อ่า
ที่ของเรานี่ทุกสถานีจะเป็นแบบนี้นะสิ่งอำนวยความสะดวก
ครับ อ่า อ่าแล้ว
ครบถ้วนความปลอดภัยแน่นอน
ความปลอดภัยแน่นอนนะครับ
ครับ
ทีนี้พอมาถึงตรงนี้แล้วบ้านผมอยู่นู่นเลยบางใหญ่ผมจะต้องไปที่ไหนเปลี่ยนอะไรยังไงต่อครับ
ครับก็เดี๋ยวเรียนเชิญเราไปต่อรถไปที่บางใหญ่
ไปต่อรถที่บางใหญ่เอาละครับ
ครับเรียนเชิญนะครับ
ตามผมมานะครับตอนนี้เราอยู่ที่ชั้นสาม และเดี๋ยวเราจะต้องขึ้นลิฟต์ไปชั้นสี่
ชั้นสี่ฮะเพื่อเพื่อไปนั่งรถสายสีม่วง
ครับ อ๋อ
เพื่อที่จะไป ยัง
อ่า
บางไผ่ต่อ
ครับ ซึ่งการที่จะขึ้นไปชั้นสี่เนี่ยเราก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกทั้งลิฟต์บันไดเลื่อน
ครับ
แล้วก็บันไดปกติ
ครับแล้วก็เราไม่ต้องออกนอกระบบไม่ต้องไปต่อตั๋วใหม่นะไม่ต้องไปทำอะไร
โอ้
ตั๋วเนี่ยสามารถอยู่ในระบบก็เดินทางไปขึ้นได้เลยนะไม่ก็จะเห็นว่าสะดวกนะ
อ่า อ่า อ๋อ ครับ
แล้วก็ที่รองรับผู้โดยสารค่อนข้างจะกว้าง
อ่า
เราคิดว่าเรารองรับผู้โดยสารได้
อ่า
เป็นหมื่นคนนะต่อต่อ ต่อชั่วโมงนะ
อืม ต่อชั่วโมง
ไม่น่าจะมีปัญหาในเรื่องพื้นที่
ครับ
จะเห็นว่าเรามีทั้งบันไดนะ
อ่าบันได
บันไดเลื่อน
บันไดเลื่อน
ทั้งลิฟต์
ลิฟต์
นะพื้นที่
ครับ
รองรับพี่น้องประชาชนก็คิดว่า
อืม ครับ
คงจะสะดวกพอสมควรนะป้ายต่างๆนี้ก็มีการปรับปรุง
ครับ อ่า
นะ
ซึ่งเขียนไว้ชัดเจนนะครับว่าต่อไปเนี้ยถ้ามาแล้วจะเปลี่ยนไปสายสีไหนอย่างไรก็จะมีป้ายบอกทางชัดเจน
ฮะฮะจะมีป้ายเราไปสายสีม่วงหรือไปสายสีน้ำเงิน
นะครับ ครับ อ๋อแยกได้เลยทั้งสองสาย
ครับครับ
นะครับ แหมอย่างนี้หลายคนที่ติดตามดูต่อไปชีวิตเขาก็รู้สึกว่าเขาประหยัดเวลาเขาประหยัดค่าใช้จ่ายมากขึ้นนะฮะ
ครับก็น่าจะสะดวกขึ้นนะเพราะนั้นก็คิดว่าคนคงจะนิยม
อืม ครับ
ใช้รถไฟฟ้ามากขึ้นไม่ต้องไปติดอยู่บนถนนนะสำหรับการจราจรในกรุงเทพ
ฮะ ครับ ทุกวันนี้การจราจรในกรุงเทพก็ติดกันมากขึ้นนะฮะ
ครับ
แล้วเข้าหน้าฝนอีกต่างหาก <laughs> มีปัญหาเรื่องของรถติดเป็นธรรมดา
คือคือเราก็พยายามเร่งแผนงานให้มันเป็นไปได้ตามแผนจะเห็นว่าเราใช้ระยะเวลาไม่ไม่ไม่ยาวตั้งแต่เดินสายสีม่วงซึ่งขาดการเชื่อมต่อ
ครับ ฮะ อืม ครับ อ่า
เราก็พยายามแก้ปัญหา
ฮะ ครับ
ซึ่งขณะนี้ก็ถือว่าเราทำงานทั้ง
อืม
กลางวันกลางคืนเนี่ยเพื่อเพื่อสร้างระบบเชื่อมต่อนี้ให้ได้ทางด้านนี้ก็จะเป็นสายสีม่วงที่จะเดินทางไปทางบางไผ่ต่อนะครับ
อ่าฮะ อ่า อ๋อครับฮะมาถึงนาทีนี้เนี่ยการเชื่อมต่อเสร็จสมบูรณ์แบบและจะเปิดให้บริการในวันไหนครับ
อันนี้เนี่ยเป็นการทดสอบการเดินรถ
ครับ อืม
นะ ขณะนี้เดือนนี้ทั้งเดือนเนี่ยเราจะทดสอบเพื่อให้มั่นใจว่า
ครับ อืม
เป็นไปด้วยความเรียบร้อยปลอดภัย
ครับ อืม
นะทั้งการระบบคอมพิวเตอร์
อืม
ระบบอนัสัญญาณนะเรื่อง
ครับ
คอมพิวเตอร์ควบคุมนะเรื่องการบริการผู้โดยสาร
ครับ
นะเราจะสร้างความมั่นใจให้ให้ มั่นใจได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็จะเริ่มเปิดบริการจริงๆเนี่ย
ครับ อืม
วันที่สิบสิงหาคมนี้นะครับ
ครับทีนี้พอเปิดบริการทุกคนก็ต้องนึกถึงค่าโดยสารครับเป็นไงบ้างฮะค่าโดยสาร
ค่าโดยสารเนี่ยช่วงนี้จะเห็นว่าเราลดค่าโดยสารอยู่
ครับ
ปกติมาจากบางไผ่มาถึงเตาปูนเนี่ยค่าโดยสารเต็มอัตราเนี่ยคือไม่เกินสี่สิบสองบาทนะครับขณะนี้อยู่ในช่วงลดราคาอยู่ก็ยี่สิบเก้าบาท
ครับ อ๋อ
เราก็จะคงราคานี้ไว้อีกสักระยะหนึ่งครับ
อ่ะ ครับ
เอาไว้สักระยะแล้วก็จะมาพิจารณาว่าเราจะเข้าไปสู่ ค่าโดยสารที่เป็นมาตรฐานนะอาจจะหลังปีใหม่นะคิดว่าอย่างนั้น
อืม เลยฮะครับเพราะฉะนั้นก็แสดงว่าต่อไปนี้เนี่ยนะครับคนที่อยู่ตามบริเวณรอบนอกโดยเฉพาะอย่างยิ่งรถไฟฟ้าสายสีม่วงที่ก่อนหน้านี้มาถึงจุดนี้ต้องลงไปถึงชั้นล่างออกจากตัวสถานีไปขึ้นรถเมล์ขสมก แล้วก็ขับไปส่งถึงบางซื่อใช้เวลาสามสิบนาทีนั่นเป็นอดีตแล้วนะฮะ
ครับ
จาก สิบ สิงหาคมต่อไปทุกท่านสะดวกสบายแล้ว อยากให้ท่านประธานรฟมย้ำอีกครั้งหนึ่งครับว่าระบบต่างๆที่เกี่ยวกับการขนส่งมวลชนโดยรถไฟฟ้าเนี่ยในอนาคตเนี่ยนะครับจะทำให้ประชาชนคนไทยเนี่ยมีความเป็นอยู่ยังไงครับ
คิดว่าถ้าเป็นไปตามแผนงานเนี่ยหลังจากที่เราเชื่อมต่อสายสีม่วงจากบางไผ่มาบางซื่อได้
ครับ
ในระยะต่อไปเนี่ยที่สายสีน้ำเงินเนี่ยเราก็จะเดินรถเป็นวงกลมนะจาก
อ๋อ
บางซื่อเตาปูนนี้ไปยังท่าพระ
ครับ
แล้วก็ไปยังหัวลำโพง
อ่าฮะ
เพราะนั้นก็จะเป็นลูปเป็นวงกลม
อืม
คนกรุงเทพที่อยู่ในชั้นในนี้ก็สามารถเดินรถอย่างต่อเนื่องได้เลยนะสำหรับคนที่มาจากนอกเมืองอย่างเช่นสายสีม่วง
ครับ อ่า
ตามแผนงานนี่เราจะต่อสายสีม่วงไปถึงราชบูรณะ
โอ
นะครับ
้
ก็จะไป ช่วยอำนวยความสะดวกให้พี่น้องประชาชนที่อยู่ทางด้านใต้
ฮะ
นะในการเดินทางแล้วก็ขนคนมาเชื่อมต่อกับสายสีน้ำเงิน
อืม
นะครับนอกจากนั้นเนี่ยจะเห็นว่าทางการรถไฟก็มีสายสีแดงที่กำลังจะเปิดอยู่
ครับ อ่าฮะ
ผมคิดว่าในอนาคตประมาณปี หกสาม หกสี่เนี่ยนะคนกรุงเทพก็คงจะได้รับความสะดวกแล้วก็การเดินรถด้วยระบบรางนะน่าจะได้รับความนิยมมากขึ้น รถติดก็จะน้อยลงนะเมื่อการเดินทางโดยรถเมล์ก็อาจจะต้องมีการปรับเส้นทางเพื่อให้สอดคล้องกับระบบรางต่อไปครับ
ครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมครับติดตามชมเดินหน้าประเทศไทยอยู่ในวันนี้ได้เห็นกันชัดๆแล้วนะครับว่าใช้ยังไงสะดวกแบบไหนและประหยัดอย่างไรและต่อไปนี้ชีวิตของคนเมืองกรุงหรือคนไทยทั่วประเทศถ้ามากรุงเทพใช้บริการแบบนี้นี่คือความเป็นมาตรฐานสากลแล้วนะครับวันนี้เดินหน้าประเทศไทยต้องขอขอบพระคุณท่านประธานรฟมและผมบัญชาชุมชัยเวชลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับท่านประธานครับ ครับครับ